มีสูตรหมูปิ้งกะทิทำแล้วอร่อยมากก็เลยอยากบอกต่อค่ะ เริ่มจากตำเม็ดพริกไทยกับลูกผักชีให้ละเอียดก่อน แล้วก็ตามด้วยรากผักชีกระเทียมใบมะกรูด ตามสูตรเนี่ยเขาจะใช้ใบมะกรูดสดใส่ตามทีหลัง แต่ว่าเอื้อยมีใบสดน้อยส่วนมากจะเป็นแบบใบมะกรูดแห้ง ก็เลยจะดัดแปลงนิดหน่อยด้วยการตำใส่ไปพร้อมกันเลยค่ะตำทุกอย่างให้เข้ากันดีจากนั้นก็พักไว้ก่อน แล้วก็มาเตรียมน้ำซอสหมักหมูเริ่มจากใส่น้ำตาล ตามด้วยน้ำปลาซีอิ๊วดำ น้ำมันพืช เกลือป่น ตามด้วยแป้งมัน แล้วก็เครื่องที่เราตำเอาไว้ คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากัน
ค่ะ
ตามสูตรเนี่ยขั้นตอนนี้เราจะต้องใส่ใบมะกรูดสดลงไป แต่อย่างที่บอกนั่นแหละค่ะไม่มีก็เลยตำรวมไปกับเครื่องหมดแล้ว
ไป
แล้วก็ขั้นตอนนี้เนี่ยต้องใส่กะทิลงไปแล้ว แต่ว่าเอื้อยลืมก็เดี๋ยวค่อยใส่ทีหลังค่ะคลุกเคล้าน้ำซอสกับหมูให้เข้ากัน
ค่ะ
หมูที่เอื้อยใช้เนี่ยคือส่วนสันคอนะคะ นี่เลยค่ะ แล้วก็ตามด้วยกะทิ แล้วก็นวดหมูคลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันกับน้ำซอสค่ะ ถ้าใครสไลด์เนื้อหมูมาบางก็อย่านวดแรงนะคะ เดี๋ยวเนื้อหมูจะขาดหลังจากคลุกเคล้าทุกอย่างเข้ากันดีแล้วก็จะหาภาชนะมาเพื่อที่จะหมักเนื้อหมูทิ้งไว้อย่างต่ำ2ชั่วโมงหรือว่า1คืน
ขาด ใส่
ส่วนเอื้อยก็จะหมักทิ้งไว้1คืนเลย1 คืนผ่านไปก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ
ค่ะ
เนื้อหมูดูดน้ำซอสไปหมดแล้วแล้วก็นำเข้าหม้อทอดค่ะ
แล้ว
ตั้งไฟไว้ที่200องศาครั้งแรก6นาทีก่อน 6นาทีผ่านไปก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็กลับด้านเนื้อหมู แล้วก็นำเข้าหม้อทอดอีก1ครั้งใช้อุณหภูมิและไฟเวลาเหมือนเดิม ก็จะได้เนื้อหมูออกมาเป็นแบบนี้ หมูปิ้งกะทิในหม้อทอดก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ ถ้าได้ย่างในเตาถ่านก็น่าจะหอมอร่อยยิ่งกว่าเดิมค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าอยู่ต่างประเทศอะเนาะครัวไทยในต่างแดนก็ต้องหาวิธีดัดแปลงเอาค่ะ